สวัสดีครับร้องเรียนเรื่องอะไรครับ
สวัสดี ค่ะ เรื่องที่ประกันสินมั่นคงอะค่ะ ที่เขาจะยกเลิกกรมธรรม์โค
ครับคุณอะไรครับเนี่ย คุณอะไรครับใช้ชื่อเล่นก็ได้
วิด คุณบีค่ะ
อ่าครับ
คุณบีค่ะ
ครับ
ค่ะ เนื่องจากตอนนี้เรามีเพื่อนที่เขาแชร์มาให้นะคะ ว่าทาง สินมั่นคงอะเขาจะยกเลิกกรมธรรม์โควิด ทุก
ครับ
ที่เจอจ่ายจบทั้งหมด แต่นี้ทีนี้ดิฉันไม่เข้าใจว่าตอนที่คุณออกประกันตัวนี้มาคุณก็ทราบอยู่แล้วว่ามันคือคนเราที่ไปซื้อประกันเพื่อป้องกันความเสี่ยง
ครับ อืม ครับ
ที่มันจะติดโรคตัวนี้ แต่อยู่ดีคุณรู้สึกว่าคุณกำลังจะขาดทุน
อือฮึ
คุณเลยมายกเลิก
ครับ
ถามว่าประชาชนแบบนี้เขาจะมองคุณว่ายังไง คุณควรจะคปภยังควรจะมีอยู่ไหม
ครับ
ถ้าสมมุติว่ายังเกิดกรณีแบบนี้ ถ้าคุณออก เพราะว่าถ้าคุณออกไอ้ ประกันออกมาแล้วอะค่ะ
ครับ
คุณไม่ควรจะมายกเลิกระหว่างกลางทางเช่นนี้
อืม
เพราะว่าพอคุณเห็นว่าเฮ้ย ตัว
จะเสียเปรียบเสียเปรียบ
เราเริ่มจะขาดทุนแล้วนะ ใช่ค่ะจะเสียเปรียบต้องจ่ายมากกว่าที่จะได้ คุณก็ยกเลิกประกันเลย ถามว่า ประชาชนที่เขาซื้อค่ะ
อืม
แบบนี้เขาเสียผลประโยชน์นะคะ
ครับ
เพราะว่าเขาเลือกคุณเพราะเขาให้ความมั่นใจว่าคุณอ่ะ จะให้ความดูแลตรงนี้ได้ แต่คุณกลับมาทำแบบนี้เท่ากับว่าเราต้องทำยังไงคะสามารถฟ้องกลับไปได้ไหมคะ
ครับ
ในการที่เขาทำให้เสียตรงนี้
ครับคือตามหลักกฎหมายแล้วเนี่ย ถ้ามันยังไม่มีเหตุการณ์ความเสียหายหรืออะไรเกิดขึ้นเนี่ยเขาก็ยังมีสิทธิ์ในการที่จะยกเลิกแต่เขาก็ต้องคืนเบี้ย นะครับเขาแจ้งคืนเบี้ยไหมฮะ
ค่ะ เขาแจ้งคืนเบี้ยตามส่วนนะคะหักแต่ระยะเวลา
เท่าไหร่ฮะ
แต่ว่าคุณทนายคุณต้องเข้าใจนะคะ
ครับ ครับ
ตอนที่เราเลือกที่จะซื้อเนี่ย
ครับ
เราก็เสีย ถ้าเรารู้ว่าคุณเป็นแบบนี้ เราก็เสียโอกาสที่จะไปเลือกบริษัทอื่นได้ไหมคะทำไมประกันถึงไม่ครอบคลุมตรงนี้ถูกไหมคะ
ใช่ใช่ อืม
เราซื้อตอนนี้นะพอมาเป็นแบบนี้คุณยกเลิก
ครับ
แต่ถามว่าให้เราทำยังไง
อืมครับ ก็มันกฎหมายให้เขาทำได้แต่คราวนี้ถ้าเราดูแล้วเนี่ยพฤติกรรมมันดูแล้วไม่ค่อยสุจริตเนี่ยเราก็รวมตัวกันหรือไม่ก็ไปร้องที่คปภนะครับ นะ
ตอนนี้คปภ.ติดต่อไม่ได้เลยค่ะ น่าจะมีการโทรไปเยอะมาก
อ๋อโทรไปเยอะมากนะ
ทีนี้ ใช่ค่ะ คุณทนายบอกจะทำอะไรได้บ้างไหมคะเพราะอันนี้มันไม่ใช่ดิฉันคนเดียวมันทั่วประเทศ
เออ
แต่ก่อนที่คุณจะออกไอ้ตัวประกันตัวนี้นะคุณต้องประมาณแล้วสิคะว่าคุณจะได้กำไรหรือขาดทุนหรือว่าคุณต้องรับความเสี่ยงแค่ไหน
ครับ ครับ ครับ
ทำไมอยู่ดีๆคุณมายกเลิกแบบนี้ คุณต้องให้หมดกรมธรรม์ก่อนดีไหม
อืม ครับ
ระยะเวลาที่กำหนดอ่ะ มันคือตัวทางดิฉันคิดว่า
อ่า อืม
คุณไม่ต่อประกันไม่เป็นไร
ไม่เป็นธรรมไม่เป็นธรรมครับ
ใช่ค่ะ แต่คุณควรจะให้หมดระยะเวลาคุ้มครองตามที่กำหนดก่อน
อืม ครับผม
ดิฉันขอแค่นี้พอเป็นไปได้ไหมคะอยากให้คุณทนายเป็นกระบอกเสียงที่ให้ประชาชนทั่วไป
อืม
เพราะว่าการที่เขาไปซื้อประกันกับคุณเนี่ย
ครับ
เขาก็ให้ความมั่นใจว่าคุณจะต้อง ดูแลตรงนี้ได้ ไม่ใช่คุณดีๆคุณมาทิ้งไปเลย
ครับ
ถามว่าถ้าเป็นแบบนี้ไอ้กรมธรรม์ตัวอื่นมันจะมีความหมายอะไรคะในเมื่อคุณมองแล้วว่าถ้าคุณขาดทุนคุณไม่ทำคุณยกเลิกถูกต้องไหมคะ
อืม ครับ อืม ใช่ใช่
คปภ.ต้องเข้ามาควบคุม
ครับ
ต้องมาดูแลค่ะ
ครับ แล้วก็ต้องให้ทางบริษัทประกันภัยหาทางเยียวยา
ถามว่าทุกคนอยากได้เงินประกันคืนเงินในเบี้ยประกันคืนไหมไม่ได้อยากได้นะคะตอนที่เราซื้อไปเราต้องการความคุ้มครองความเสี่ยงแล้วเราหมดเล็งเห็นแล้วว่า
อืม ครับ
คุณเป็นบริษัทที่มีความน่าเชื่อถือเป็นบริษัทที่มีอยู่ในที่คปภ.ให้ความคือ
อืม รับรองคุ้มครอง
เหมือนกับ รับรองคุ้มครองใช่ค่ะแต่อยู่ดีๆมาคุณกลับทำแบบนี้
ครับ อืม ครับ
แล้วมันจะเป็นยังไงอะคะต่อไปเราเชื่อถือประกันไม่ได้เลยถูกต้องไหม
อืมครับครับครับ
อยากให้คุณทนายช่วยยังไงก็ได้อะค่ะเพราะว่าตอนนี้ทุกคนประชาชนเขารอดูข่าวนี้ว่ามันจะมีผลยังไงต่อไป
ครับ ว่าคณะกรรมการเกี่ยวกับประกันภัยเนี่ยจะแก้ปัญหายังไงคปภนะ
ใช่ค่ะดิฉั
ได้ มีการรวมตัวกันยังครับ
น ก็กำลังนะคะถ้าสมมติว่ามันไม่มีแนวทางที่ดีเราอาจจะต้อง
เหรอ ถ้ารวมตัวได้หรืออะไรก็แจ้งมานะครับ
อ๋อ
นะเดี๋ยวผมจะช่วย
ได้ค่ะได้
ประกาศแล้วก็ถามไปทางคปภที่ว่าจะเอายังไงนะ
ได้ค่ะขอบพระคุณมากนะคะ
อันนี้เสียเบี้ยไปเท่าไหร่ครับเนี่ย
ซื้อไปหลายตัวค่ะซื้อไปให้ลูกด้วยห
อะไร
ลายกรมธรรม์อยู่ใช่ค่ะ
แล้วก็โดนยกเลิกหมดเลยเหรอ
ถ้าเป็นของสินมั่นคงคือเขากำหนดให้หนึ่งคนต่อหนึ่งกรมธรรม์เท่านั้นถูกไหมคะเจอขายจบ
อ๋อแล้วตอนนี้มีหนังสือยกเลิกหรือยังครับ
มีแล้วค่ะเขาส่งมาให้แล้ว
อ่ะ งั้นส่งมาทาง inbox ได้ไหม inbox
ส่งไปทาง inbox ได้ค่ะ ได้
inbox เฟซบุ๊กนะ
ได้ค่ะ
นะครับนะ
ได้ค่ะ ค่ะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบพระคุณมากนะ ครับครับครับสวัสดีครับ